เป็นพระเอกน้องใหม่ของช่องสามสำหรับหนุ่มเจ้าเสน่ห์ วชิรวิชญ์ กับละครเรื่องแรกอย่าง พฤษภารักแท้แค่เกิดก่อน และวันนี้ได้พามาส่องประวัติ เปิดวาร์ปหนุ่มคนนี้กันค่ะ บอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆ ริว เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ด้านการศึกษากำลังศึกษาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้เขายังมีฝีมือโดดเด่นด้านกีฬา ดีกรีระดับนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติ ผลงานที่ผ่านมามีหลากหลาย เคยเล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอ เขียนไว้ให้เธอ ก่อนจะมาฝากผลงานการแสดงเต็มตัวในละคร เลือดข้นคนจาง ล่าสุดเป็นนักแสดงวิกสาม ขึ้นแท่นพระเอกครั้งแรก พฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน ที่กระแสมาแรงแซงโค้งสุดๆ เรียกว่าหล่อปังครบเครื่อง ทำใจหวั่นไหวหลายลิตเตอร์กันเลยทีเดียว